เออ
ราศีธนูครับ
การแทงข้างหลังเนี่ยแปลว่ามีอาการที่เจ็บปวดยังผลมาสู่ท่านที่ถูกกระทำ คือชาวราศีธนูเพราะราศีธนูมีราหูโคจรทับจุดเกิด โหราศาสตร์มีปรัชญากล่าวไว้ครับว่า อสุรินถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับลัคท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน ราหูทับเนี่ยถึงเป็นถึงตายนะตายจากทรัพย์ตายจากตำแหน่ง เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นได้หลายอย่างครับ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมบวกลบหนึ่งเดือนเป็นช่วงที่น่ากลัวที่สุดเพราะราหูจะยกย้ายจากเรือนชะตาของคุณที่เกิดในราศีธนูไปราศีพิจิก คุณที่เกิดในราศีธนูก็มีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยถูกหลอกลวงล่อลวงเสียเงินเสียทองเสียใจจากคนใกล้ตัวจากคนที่รู้จักจากคนที่ไว้ใจ ชาวราศีธนูจึงต้องระมัดระวังตัวอย่างมาก งดการลงทุนงดการขยับขยายงดการปันใจแบ่งใจให้ใครมิฉะนั้นคุณจะเสียใจและที่สำคัญไปหาหนังสือสวดมนต์เรียกว่าบทวิปสิทธิ์ สวด ตลอดชีวิตทุกวันสองหาโอกาสไปกราบหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลจังหวัด สุพรรณบุรีรวมทั้งถ้ามีโอกาสวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมไปเททองหล่อพระราหูทำบุญให้พระราหูด้วยกัน ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงมาเป็นบทสรุปแบบฟันธงในทางโหราศาสตร์ที่ว่าในช่วงต้นปีนี้ชาวราศีธนูมีดวงชะตาจะถูกลอบแทงข้างหลังฟันธงครับ
รู้ซึ้งหัว